บอกพิกัดร้านอาหารฟิวชั่นย่านสวนดอกเชียงใหม่ ที่นี่ร้าน
ที่
Pasta Ama นะคะ จะเป็นร้านพาสต้าโฮมเมดสไตล์ฟิวชั่น
คะ
บรรยากาศในร้านตกแต่งแบบ homey homey เขามีที่นั่งทางด้านบนและด้านล่างเลยคือนอกจากจะมาทานอาหารที่ร้านแล้วยังได้รูปกลับไปอีกด้วยสำหรับเมนูที่ร้านนะคะ
เขา คือ สำ
ก็จะมีทั้งพาสต้า สเต็ก ของทานเล่นบอกเลยมีให้เลือกเยอะมากนี่เลยวันนี้แบมสั่งมาเป็นเมนูโปรโมชั่นของเขานะคะ
บอก นี่
เซตนี้คุ้มมากจานแรกเป็นเมนู
คะ จาน
pork chop steak เสิร์ฟคู่มากับซอสตัวนี้ของร้านหอมพริกไทยมาก
เสิร์ฟ หอม
จานนี้ของโปรดทอมมี่เลยค่ะ ต่อด้วยเมนูนี้นะคะ ชื่อเมนูตามนี้เลย มีไข่ออนเซ็นเพิ่มความนัวให้ด้วย
มี
แล้วตัวซอสเขาจะมีความเผ็ดจัดจ้าน ใครที่ชอบทานเผ็ดต้องลองเลยเมนูเป็นเพนเน่กราเตงชีสความชีสยืดของเขาต้องยกให้เลย
อีก ความ
แล้วกุ้งเขาเสิร์ฟมาให้ตัวใหญ่แบบนี้เลยค่ะถ้วยนี้บอกเลยว่านัวมาก
ค่ะ
และสุดท้ายนะคะคอลิฟลาวเวอร์ทอดทานคู่กับซอสของเขากรอบนอกนุ่มในหอมเลมอนมากจานนี้แบบแนะนำเลยค่ะ
คะ ทาน กรอบ หอม จาน
ส่วนเครื่องดื่มที่สั่งมาเป็น butterfly กับพีชโซดานะคะชื่นทั้งสองแก้วเลยซึ่งเซตนี้
ค่ะ เป็น สด ซึ่ง
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วแต่ละเมนูคือดีมากค่ะทุกคน ทั้งการจัดจานและรสชาติอาหารนะคะพิกัดร้านอยู่ในซอยสวนดอกเจ็ดร้านเปิดทุกวัน
คะ
เก้าโมงจนถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ